See, I'm highly on edge and I'm growing up slow. Ain't got no pizzazz, ain't got no place to go. Just a bunch of dumb asses wanna see how I blow my stuff, saying it's not enough, no.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคลับเลิฟค่ะ
อยู่กับพี่อ้วนรีเทิร์นนะคะกับเรื่องราวของความรักเซ็กและสุขภาพแบบชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ ตามสไตล์อ้วนรีเทิร์น
กับโอนาธิฐานนั่นเองนะคะ มาเชิญนั่งกับคุณแม่
นั่งดีกว่า
<laughs> นั่งดีกว่ากับเก้าอี้ใหม่ด้วย
นั่งดีกว่านะคะวันนี้ทำไมรู้สึกว่าตาตีตี
ฮะ
ตีไหม
ไม่นะ
คือเวลาออกหน้าจออย่างเงี้ยมีแต่คนบอกพี่อ้วนลืมตาหน่อยสิมันก็ไม่ได้หลับนะ
ก็ตาโตอยู่นะคะ
ตาปกติแต่เวลาออกอย่างนี้มันดูเล็กๆก็ป่ะ
มันดูแบบมันเป็นอย่างนี้มั้ง
ฮะ
เส้นตรง
เมื่อก่อนก็ไม่เป็นนะ
เจอแสงเยอะ
มันน่าจะเป็นเพราะว่าแบบว่า
เกี่ยวไหม
สังขารที่ร่วงโรย
โอ้โหเหรอคะ
สังขารมันร่วงโรยแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกอย่างก็จะค่อยๆตี่ลง
มันจะค่อยๆปิดเหรอ อ๋อ
คือสมัยก่อนพี่อ้วนเป็นคนตาโตนะ
มันเกี่ยวด้วยเหรอคะคุณแม่
เกี่ยวสิ
อ๋อมันค่อยๆเล็กลงเหรอ
คือเป็นโรคหนังตาตกเคยไปปรึกษาหมอเอกราชที่โรงพยาบาลแม่น้ำโรงพยาบาลเดี๋ยวนะ
อ๋อ ค่ะ
ชื่อโรงพยาบาลแม่น้ำเลยสักอย่างอาจารย์เอกราชอ่ะ
อือฮึ
พี่ก็เอายามากินหมอเอกราชเอายามาให้พี่กินคือมันจะเป็นยารักษาหนังตาตกได้ แต่ว่ามันต้องกินตลอดมันหยุดไม่ได้แต่กินไปประมาณ
อ๋อ ค่ะอ่า
5-6 วันนะม่านตามันเปิดแล้วตามันยกขึ้นอย่างนี้เลยนะ
โอ้ดีนะเพราะว่าปกติ
ใช่แต่ว่ามันต้องกินตลอด
ก็ยอมค่ะ เพราะปกติ
ว้ายไม่กล้า
คนแก้ไขปัญหาตาตกคือเขาต้องไปฉีดนะคุณแม่
ฉีดอะไรวะ
ฉีดอย่างนี้ไงให้หนังตาไม่ตกไง
โอ้ไม่เอา
ไม่พูดถึงไง
อะไรที่ฉีดแล้วก็อะไรที่มันเป็นยาที่จะต้องกินแบบนานต่อเนื่องอะฉันไม่เอานะเพราะว่าเราต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเราเองดีกว่านะคะประเด็นวันนี้อะไรคะโอ
อืม ค่ะ วันนี้ทำไมผู้ชายถึงต้องเจ้าชู้
เอาอีกแล้วเหรอ
เออ ใช่ วันนี้มีมาให้เล่นด้วยนะ
เออ
ว่าคุณเนี่ยอยู่ในข่ายเจ้าชู้หรือเปล่า แต่ยังไม่บอกว่าแบบทดสอบนี้ต้องทำยังไง เดี๋ยวจะมีถามคุณแม่ด้วยเหมือนกัน
นะคะ เอานะคะ SMS ดีกว่า
แต่อันเนี้ยคือเป็นข้ออ้างของผู้ชายไงจะได้รู้นะคะ ที่ 4247276 นั่นเองค่ะ นะ ทำไมคะ
ฮะกำลังสะบัดผมมันยาวหน่อยนึงอะ
<laughs> ใส่แว่นเหมือนเดิม เริ่มยาวแล้ว
ยาวยัง
ก็ชอบนะ ประมาณนี้แต่แม่ชอบสั้นๆใช่ไหม
คือมันต้องสั้นกว่านี้หน่อยหนึ่งพรุ่งนี้จะไปรับรางวัลด้วยแล้วปรากฏว่ามัน
อ๋อ
รู้สึกว่ามันยาวเกินไปนิดหนึ่งไง
อืม
อ่ะปล่อยมันเถอะอ่ะ SMS มาแล้วก็คุยกันเรื่องความงามดีกว่า
อ่ะ จ้ะ ค่ะ
จะผมสั้นผมยาวอะไรก็แล้วแต่จะตาเล็กตาโตตาใหญ่อะไรก็แล้วแต่ดูนะคะ
อืมแม่
<laughs> แต่ว่าผิวหน้าไม่มีวันแพ้ใครในปฐพีนี้
ผิวหน้า <laughs> ชนะเลิศ ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ต้องสวยขโมยซีนเลย
ซุป สวยขโมยซีนอย่างเดียวนะคะตอนนี้ทั้งประเทศไทยนะคะคนทั้งประเทศไทยใครอยากหน้าขาวนะคะต้องสวยขโมยซีนเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะนะ
นี่นะ
เพราะว่าด้วยสรรพคุณของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมที่แบบว่าส่วนประกอบขออภัยค่ะก็มีทั้งเบต้ากลูแคนนะคะ
ตัวนี้ช่วยลดริ้วรอยแล้วก็ร่องลึกค่ะ
แล้วก็ มีอะไรนะ
บีไว้
บีไวนะคะ
ตัวนี้ลดกระฝ้าจุดด่างดำเป็น2เท่านะคะทำให้ขาวใสได้แม้กระทั่งกรรมพันธุ์คุณเป็นคนดำ
ค่ะอัลฟาอาร์บูติน
นะคะ
A บวก
ตัวนี้นะคะกระจ่างใสกว่านะคะแบบขาวสดใสอมชมพูแบบจ้าจั๊วเลยนะคะตัวนี้
ค่ะ
พออัลฟาอะบูติน A บวกเนี่ยบอกเลยนะว่า A บวกตัวนี้นะใช้คนเดียวในเมืองไทยตอนนี้นะ
ค่ะ
ใช้คนเดียวนะคะยังไม่มีใครใช้นะคะตัวเนี้ย
ถ้าเป็น
เพราะ
A บวกใช่ไหมคะ
มันเป็น A บวกคือมันเพิ่งมี
ค่ะ
ตัวเนี้ยมันเพิ่งมีแบบว่าทั่วโลกนะเขาเพิ่งใช้กันได้ประมาณปีเดียวไง
ค่ะ
ก็ยังมาไม่ถึงประเทศไทยไงแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยพี่เอามาก่อนเลยแล้วก็ณตอนนี้ยืนยันนะคะว่าอัลฟาอะบูตินแบบ
อ๋อ
A บวกเนี่ยมีขโมยซีนเท่านั้นที่ใช้ของรีเทิร์นก็มีอยู่ในสวยขโมยซีนตัวเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ
นะ
ก็ตัวนี้พอไปเจอกับตัว B ไวขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหมันขาวกับขาวมาเจอกันน่ะน่าจะเกิดอะไรขึ้นล่ะมันก็ขาวใสมากแต่บอกเลยว่าพวกนี้จะขาวมากแต่บอกเลยขนาดเดียวกันมันก็จะอ่อนนุ่มนุ่มเนียน
ค่ะ ขาวมาก <chuckles> ค่ะ
นุ่มเนียนแบบว่ามีไม่แพ้
อืม
คือมันเป็นสารที่ไม่แพ้ตัวนี้อัลฟาบูตินตัวนี้ถ้าเป็น A บวกนะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นธรรมดาเนี่ยมันจะเหลืองนะครับผิวแบบขาวหรือขาวซีดๆหรือว่าอาจจะขาวแบบไม่จ้านะคะแต่ว่าขาวแบบ
อืม อืมค่ะ
B ไว้ตัวนี้นะคะแล้วก็อัลฟาบูตินบวกกันนะมันขาวใสมันมีออร่าจริง
ค่ะ
นะคะมันเหมือนกับแบบเฮ้ยมันเหมือนกับแบบว่าหน้าดีมากอะ
อืม
ขาวใสอมชมพูอะ
ค่ะเปล่งออกมาเลยใช่ไหม
ก็ไม่รู้ก็หน้าอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะคือใช้แล้วมันก็เป็นแบบนี้นี่ขนาดใช้แป้งเบอร์ดำนะครับพี่บอกให้
แก้มอมชมพูด้วย ค่ะ
พี่ใช้แป้งเบอร์ดำนะเบอร์3เลยนะ
อืม
จริงๆผิวหน้าพี่ต้องเป็นเบอร์1นะต้องขาวแบบขาวสุดอะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือพอมันขาวเกินไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ขาวไปอะ
คือมันขาวแล้วไง
มันขาวแล้วก็ไม่อยากขาวมากอะตัวนี้มันจะมีตัวชะเอมเทศด้วยลดอาการแพ้นะคะแล้วก็ยัง
แล้วก็มาลด ค่ะ
มีสารที่ว่าทำให้หน้าผิวหน้ากระชับนะคะกระตุ้นการสร้าง อีลาสตินใหม่นะคะคืออีลาสตินที่มันย้อยหย่อนยานขึ้นลงมาเนี่ยมันก็จะโดนกระชับ
ค่ะ
up แน่นเข้าไป
อืม
อีลาสตินเนี่ยมันเหมือนแผงตะข่ายมันเหมือนมุ้งลวดต่างๆเนี่ยนะคะมันก็จะมีโค้ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะมันก็จะมีห้อยย้อยลงมาแก้มเกิมเนี่ยมันก็จะยกกระชับ up เข้าไปตัวนี้
อืม
นะคะแล้วก็พอเราใช้เป็นประจำเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทาทั่วหน้าเสร็จแล้วเราก็เอาตัวขโมยซีนตัวนี้มาทาแก้มเราไว้ลูบขึ้นลูบลงให้มันเป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ V shape อืม
V shape หน้ามันก็จะกลายเป็น V shape ได้เพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยให้อีลาสตินนะยกกระชับ up แน่นเข้าไปใช่ไหมแล้วมันก็ยังทำให้เม็ดไขมันนะ
ค่ะ
หดตัวเล็กลงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณทำเป็นประจำหน้าคุณจะเป็น
อืม
V shape
ค่ะ
นะคะแล้วก็ ดูได้ด้วยตัวคุณเองในระยะเวลา 10 วัน ถ่ายรูปไว้ดูเองเลย before after เลย ก่อนใช้หลังใช้เลย
ค่ะ อืม
นะคะกระฝ้าจุดด่างดำเนี่ยพี่บอกว่าคือหน้าพี่เนี่ยถ้าเกิดเอากล้องซูมมาใกล้สุดเท่าที่จะทำได้สิ
อืม
คือหน้าพี่พี่บอกว่ากระฝ้าจุดด่างดำของพี่นะ
ค่ะ
นี่กล้องเนี่ยชัดกว่าตาเปล่าอีกนะกล้องที่กล้องทีวีมันจะชัดมากกว่าตา
อืม มันจะเก็บรายละเอียดหมดเลยค่ะ
ใช่ไฝฝ้าราคีนิดนึงก็อีกแต่มันไม่มีอ่ะ
อา ค่ะ
มันมีมันก็ดูมันก็ขาวจางไปหมดนะเนี่ยขาวใสมากๆอ่ะ
เห็นไหม อืม
แล้วก็
หน้าเต่งตึงด้วย
มันตึงมากอะตัวเนี้ยเพราะว่าตัวเบต้ากูแคนมันลดริ้วรอยเหี่ยวย่นด้วย
ค่ะ
นะคะแล้วก็มันมีตัวขาวใสแล้วก็ลดกระฝ้าจุดด่างดำด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอตัวสวยขโมยซีนตัวเนี้ย ทีแรกเลยเนี่ยชื่อมันเนี่ยคือเวลาพี่ไปไหนก็แล้วแต่พี่เนี่ยจะโดนมองมากที่สุดในกลุ่ม
ค่ะ
คือเดินไปเป็นกลุ่มเนี่ยต่อให้เด็กๆไปกับพี่เนี่ยพี่บอกว่าเด็ก
อืม
คนมองพี่มากกว่าเด็กที่เดินคู่กับพี่อีกนะ
ใช่เพราะผิวชนะเลิศจริงๆ
คือ ชนะเลิศพี่บอกว่าขนาดพี่ไม่ค่อย
อืม
ไม่ทาแป้งขาวนะ
ค่ะ
โอ้นะครับเอาคุณลองดูสิว่าสีผิว
ก็เลยเป็นที่มาของขโมยซีน
ขโมยซีนนะคะอ้าวใครอยากได้ก็ราคา
<chuckles> นะ
2,000 บาทนี่ 50 กรัมนะคะกระปุกใหญ่
ค่ะ
50 กรัมนะคะไม่ใช่กระปุกใหญ่เนื้อน้อยนะคะไม่ใช่กระปุกใหญ่แล้วก็ขายแบบ
ค่ะ อืม
พันกว่าบาท 1,700 1,800 1,500แต่ว่าเนื้อน้อยไม่ใช่
ค่ะ
ถ้าพี่จะทำขาย 800 ก็ได้ถ้าทำ20 กรัมเล็กๆอ่ะแต่พี่ไม่ทำหรอกเพราะว่ามันไม่คุ้มค่า
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าจะขายถูกเนี่ยพี่บอกว่าอัตราส่วนแล้วก็ส่วนผสมเกรด A แบบนี้เราจะใส่เข้าไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณซื้อราคาถูก
จ้ะ
แต่ว่าคุณต้องใช้มากมายหลายกระปุก แล้วก็มันผลลัพธ์มันไม่ได้ครึ่งเสี้ยวของตัวสวยขโมยซีนและพี่ก็ไม่รู้คุณจะเสียเงินถูกๆแต่เสียเงินหลายครั้งแล้วผลลัพธ์น้อยๆไปทำไมอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับพี่ก็ตัดสินใจทำตัวนี้แล้วก็พี่คิดนะครับว่าพี่ทำถูก ก็คือแบบว่าขายแบบถูกๆเลยขายแบบไม่ต้องกำไรมากเลย
อืม
แต่ว่าตัวเนี้ยขายมากทั่วประเทศไทย
ค่ะ อืม
แล้วนะตอนนี้นะคะใครอยากหน้าขาวใสทั้งประเทศไทยนะคะใช้สวยขโมยซีนหมดเลย
ค่ะนะคะ
หน้าตัวนี้ดีมากๆ
2,000 บาทเท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าอยากจะบำรุงก่อนนอนนะคะแล้วให้ผิวหน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นเหมือนมีน้ำหล่อเลี้ยงผิวตลอดเวลาก็ต้อง Return Cocktail เลย
สมมุติว่าตอนเช้าคุณใช้สวยขโมยซีนกลางคืนเนี่ยคุณจะใช้ขโมยซีนหรือว่า
ค่ะ
Return Cocktail ผสมกันก็ได้หรือว่า
ค่ะ
คุณจะเอาสูตรพี่ก็ได้ตอนเช้าใช้ทุกตัวที่ขวางหน้า
อา
ถ้าเป็นของ Return นะแต่ตอนกลางคืนเนี่ยใช้ค็อกเทลทาหน้าก่อนนอนเพราะว่าพี่บอกเลยว่าชีวิตพี่ขาด
ค่ะ ค่ะ
Return Cocktail ไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีวันหยุดผลิตด้วยเพราะว่าตัว Return Cocktail ตัวนี้มันทำให้คนที่ว่าอายุเยอะนะครับผิวหน้าแห้งกร้าน
อืม ค่ะ
แล้วก็คนอดนอนนะคะคนผิวหน้าแห้ง
จ้ะ อืม
คนแก่คนนอนห้องแอร์ทุกเพศทุกวัยคุณต้องใช้ Return Cocktail ทาหน้าก่อนนอน
ค่ะ
นะคะตัวนี้เนี่ยมันจะมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
อืม
นะคะแล้วก็มันก็จะมีตัว essence นะคะซึ่งเป็น
ค่ะ
whitening หน้าขาวใส
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีเซรั่มคลอโรฟิลคือทั้ง
ค่ะ
3 ตัวเนี่ยนะคือคุณสมบัติโดดเด่นที่สุดของ Return Cocktail เนี่ยคือคุณใช้คืนนี้พรุ่งนี้คุณสัมผัสได้ด้วยตัวคุณเองว่าหน้าคุณเนี่ยจะลดความแห้งกร้านลงไปเกือบหมดเลย เวลาเราล้างหน้าเราจะรู้โอ้โห
อืม ชุ่มชื้นมาก
ผิวหายแห้งเลย
อืม
ผิวชุ่มฉ่ำกับผิวมันนี่ไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
คือผิวฉ่ำเนี่ยใต้ผิวมันจะสวยฉ่ำนะคะแต่ผิวมันนะน้ำมันมันอยู่ด้านนอก
ค่ะ อืม
ตัวนี้พี่บอกว่าเวลาเราทาไปเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำมันตัวนี้มันจะซึมเข้าไปที่ผิวหนังกำพร้านะคะแล้วก็ลึกกว่านาโนธรรมดาเพราะว่าตัวนี้มันเป็นนวัตกรรมเขาเรียกว่านาโนมิ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราทาไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะไอตัวน้ำมันตัว essence แล้วก็ตัว whitening ต่างๆนะคะตัวเซรั่มต่างๆเนี่ยมันจะรวมตัวกันนะคะผนึกกำลังแล้วก็ซึมเข้าไปใต้ผิวนะคะแล้วก็ลึกมากๆเพราะว่าตัวนี้มันเป็นนาโนมิ
ค่ะ จ้ะ
มันจะเล็กกว่านาโนธรรมดาถึง3เท่าเลยทีเดียว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทาไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาคืนเดียวคุณจะรู้สึกถึงความแห้งกร้าน
ค่ะ
เวลาล้างหน้าเสร็จปุ๊บโอ้โหหน้าลื่นหน้านุ่มหน้าเนียนมากเอาคืนเดียวคุณรู้เรื่องเลยตัวเนี้ย
อืม ค่ะหมายถึงว่าคนที่ผิวหน้าแห้งกร้านมากๆใช้คืนเดียวก็รู้เรื่องที่สำคัญนะคะเวลาเราจับผิวเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่ามันนุ่ม
อืม ค่ะ อืม
นะคะเวลาใช้น่าจะรู้กันแล้วเนาะเดี๋ยวขออนุญาตแล้วกันนะคะที่เมื่อกี้คุณแม่บอกไปก็จะมีสัดส่วนต่างๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ 3ชั้น
3ชั้นแต่เวลาเราใช้ค่ะเราก็จะเขย่าเขย่าเขย่า
เช็คเป็นค็อกเทล
เอ
พอเขย่าเสร็จปุ๊บเนี่ย
อ ชื่อมันก็จะเป็นค็อกเทล
เช็คค็อกเทล
เออนะ
เห็นไหม ยูยี่เช็คเห็นไหม
โอ้ ย
<laughs> แล้วพอเสร็จปุ๊บนี่ไงไอเนื้อน้ำมันเนื้อน้ำเนื้อเซรั่มมันจะรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ
นี่ค่ะคุณแม่ อ่า เป็นแบบมรกตเลยเนาะ
เป็น
สวยหยกเลยหยกหยกเออนะ
เป็น emerald เลยนะตัวเนี้ยแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยหายแห้งหายกร้าน
ค่ะ อืม
แล้วก็ตัว Return Cocktail ตัวนี้นะคุณไม่ต้องซื้อ 2,500 แล้วนะ
ค่ะ
ค็อกเทลตัวนี้คุณซื้อเพียง 1,000 ถ้าคุณเอาขวดเก่าของ
อืม
Return หรือว่าเครื่องสำอางตัวใดตัวหนึ่งที่เป็นทรีทเมนต์บำรุงผิวคุณเอามาแลกซื้อ
ค่ะ จ้ะ
นะคะจาก 2,500 ลดไป 1,500 เหลือ 1,000 เดียว
จ้ะ
ทั่วประเทศไทยเนี่ยก็คุณรีบนะคะหมดเขตสิ้นเดือนนี้แต่ว่า
นะตอนนี้ก็ ถ้าของหมดก่อนก็คือก็หมดอืม
พี่ หมด เพราะว่าเราจัดโปรโมชั่น10 ปีมีครั้งเดียวเนี่ยก็คือสินค้านี้หมดไปหมดเลยนะหมดเกลี้ยงเลยนะเหลือตัวนี้ตัวเดียวนะเพราะว่าตัวนี้จริงๆถ้าตัวนี้ไม่เพิ่มก็หมดนะ
ค่ะ เกลี้ยงบริษัทจริงๆ อืม ค่ะ
แต่ตัวนี้เราจัดเพิ่มไง
เราเพิ่มเข้ามาเพราะว่ายุคสมัยนี้ไม่มีใครที่ไม่นอนห้องแอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรานอนห้องแอร์สังเกตว่าเขาบอกให้เอาน้ำไปวางข้างๆหนึ่งแก้วคือมันก็ไม่ได้ช่วยมากเท่ากับการที่เราเอามีผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วก็คงความชุ่มชื้นทั้งคืน
อืม
อันนี้นะคะมันจะช่วยได้ตื่นมาหน้าคุณก็จะไม่แห้งเหมือนแบบผิวมันกร้านๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้สึกได้ทันที
นะคะตัวนี้ก็แลกซื้อได้เลยอ่ะ
นะคะอืม ค่ะ
อีกตัวหนึ่งดีกว่านะคะตัวนี้ก็คือมาแรงแซงทางโค้งนะคะ
อืม
2 เดือนเกือบ2 เดือนหมดไป3ล็อตนะคะ
อืม
คือณตอนนี้ตัวคาวิน่าของหมอเพิ่มศักดิ์เนี่ยน่าจะในท้องตลาดเนี่ยไม่เกินสิ้นเดือนนี้หมดแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ตัวคาเวน่าตัวนี้นะคะหลายๆคนบอกว่าตัวลดฝ้าของหมอเพิ่มนะคะของหมอเพิ่มศักดิ์นะคะคุณลองใช้ดูนะคุณลองกินดู
จ้ะ อือฮึ ค่ะ
ตัวนี้มันสามารถลดฝ้าแบบบึ๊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 บเลยนะเหมือนน้ำซึมลงใต้ทรายเลยนะความเร็วของการลดฝ้าตัวนี้เพราะว่ามันมีสารสกัดมากมายหลายตัวแล้วก็ออกมาแบบไม่มีคู่แข่งไง
ค่ะ ค่ะ
คือทุกคนจะพูดเหมือนกันหมดว่ากินของหมอเพิ่มศักดิ์แล้วกระลดฝ้าลดแม้กระทั่งฝ้าฮอร์โมนแล้วก็ฝ้าถาวรกระแดดฝ้าแดดพวกนี้ลดเร็วมากๆนะคะตัวนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
ออกมาที่บอกไม่มีคู่แข่งเพราะว่าออกมาทั้งประเทศไทยส่วนทั้งหมดเลยเนี่ยจะเป็นกินแล้วตัวขาว
อืม
แล้วถามว่าขาวไหมนะคะ
ค่ะ
มันขาวทุกตัวนะคะขาวได้ประมาณหนึ่งทุกตัว
ค่ะ จ้ะ
นะคะแต่ว่าคนส่วนใหญ่เลยจะทาแป้งออกมาออกรายการไงหลอกลวงมากินแล้วขาวจริงๆมันก็ขาวจั๊วอยู่แล้วบางคนก็ฉีดอะไรเงี้ยบางทีพี่เห็นแล้วพี่ก็รู้สึกคือ
อืมอืม ค่ะ เออ เรารู้ได้ว่ามันไม่ได้ว่าแบบเออไม่ใช่อย่างนั้นจริง
มันไม่ใช่ คือพี่บอกเลยนะว่าคือพี่เนี่ยเป็นคนถ้าเกิดว่าอยากจะขายตัวกินแล้วขาวนะ
ๆค่ะ
ถ้าพี่เอาแป้งหรือเอาครีมบางอย่างที่พอกตัวก็ออกมาออกรายการนะ
นะ ค่ะ
พี่บอกว่ามันจะขาวมากกว่านี้ จนคนจะบอกโอ้โหพี่อ้วนขาวขนาดนั้นนี่คือผิวธรรมชาติของพี่นะ
อืม คือนี่มันก็ขาวมากแล้วค่ะพี่อ้วน
มันก็ขาวมากไงแล้วก็บอกเลยนะว่าพี่จะเป็นคนไม่เอาแป้งทาตัวก่อนออกรายการนะเพราะว่าคนทางบ้านนะเขาจับได้
คือถ้าขาวแบบทาเนี่ยมันจะไม่เหมือนอย่างนี้
มันจะไม่เหมือน
คือคุณแม่เนี่ยจะยังมีนี่ไงตรงเนี้ยจะเป็นชมพูเห็นไหมล่ะ
มันก็ขาวหมดไง
ชมพูนะเลือดไง
ฉัน
เลือดฝาดอยู่
จะไม่เอานะประเภททาแป้งออกรายการนะ
อืม ค่ะ
นี่คือขาวมันก็จะขาวแบบนี้เห็นไหม
ขาวอมชมพู
มันจะขาวแบบนี้ชมพูใสแบบเนี้ย
อืม
คือขาวแบบมีสุขภาพอะแล้วตัวเนี้ยนะคะมันจะมีสารสกัดจากผลทับทิม
ค่ะ ค่ะ
นะคะมีวิตามินซีนะคะทำให้ขาวใสแล้วก็วิตามินอ
อืม
e, เพื่อลดเลือนริ้วรอยเหี่ยวย่นแล้วก็มีถั่วเหลืองสกัดทำให้ผิวยืดหยุ่นได้ดี
ค่ะ ค่ะ
มีแอลกลูตาไทโอนนะคะมีคอลลาเจนจากปลาทะเลด้วย
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่บอกแล้วตัวคาเวน่าตัวนี้แล้วก็มีเปลือกสนฝรั่งเศสด้วยเพราะฉะนั้นพอเรากินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะได้คุณภาพผิวที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนในระยะเวลาสั้นๆแล้วคุณรู้ไหมมันมีอีกตัวนึงที่ซ่อนอยู่นะคะก็คือพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มันทำให้ฝ้าเนี่ยลดเร็วมากๆกระเนี่ยลดเร็วมากๆนะคะในขณะเดียวกันก็จะขาวผุดผ่องเป็นยองใยออกมาตอนนี้ถามบอกว่าหลายคนถามพี่ว่ามันทำไมต้องมีวิตามินซีวิตามินอ
ค่ะ อืม
e อะไรต่างๆพี่บอกเลยนะว่าบางครั้งเนี่ยมันทำงานร่วมกัน
ค่ะ อื
คือแอลกลูตาไทโอนมันต้องทำงานกับวิตามินซี
ม ใช
นะคะแล้วก็มันก็จะมีจากคอลลาเจนจากปลาทะเลมันจะช่วยเสริมฤทธิ์กันคนละนิดคนละหน่อยคนละนิดละหน่อยแต่ไอตัวที่ทำให้กระฝ้าจุดด่างดำลดลงเร็วๆตัวนี้นะครับมันเป็นตัวที่ว่าในเมืองไทยมีใช้อยู่สองเจ้าเจ้าหนึ่งเป็นหมอเป็นคลินิก
่ ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วส่วนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีพี่เจ้าเดียวก็บอกว่าออกมาไม่มีคู่แข่งเพราะว่า
ค่ะ <chuckles>
นอกจากมันจะขาวใสขึ้นรวดเร็วเป็นธรรมชาติปลอดภัยแล้วตัวนี้มันจะลดกระฝ้าจุดด่างดำไปพร้อมกัน
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือมันเป็นตัวที่เวลากระฝ้าลดลงเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะลดประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นี่คือความพิเศษ
สมมุติว่ามันลดลงเสร็จปุ๊บเวลาเราหยุดกินเหมือนพี่เนี่ยจะหยุดกิน3เดือนแน่นอนเข้าพรรษา
อ่ะ ค่ะค่ะ
นะคะมันก็จะหยุดอยู่แค่นี้
อืม
พอเริ่มกินใหม่พอออกพรรษาเริ่มกินมันก็เริ่มลดใหม่แต่ถ้าเกิดพี่ไม่กินเนี่ยเป็นปี2ปีมันก็จะค่อยๆลอยลอยขึ้นมาได้
ค่ะ อืม
นะคะแต่ในขณะเดียวกันนะพี่บอกเลยว่าบางคนนะคะหลายๆคนตอนที่ว่าอยู่ในขั้นทดลองไอ้ตัวคาเวน่าตัวเนี้ยพอกินเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยพอมันลดลงเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่โดนแดดกันแดดดีกลางร่มยังไงก็ไม่ขึ้นหยุดกินได้เลยด้วยซ้ำไปตัวเนี้ยมันเป็นความพิเศษของสารสกัดตัวนี้แล้วก็
จ้ะ อืม ค่ะนะคะ
บอกเลยนะคะว่ามันคือของแท้
อืม
ไม่ใช่ของปลอม
ค่ะ
คือมันเป็นของฝรั่งเศส
จ้ะ
กับของเหมือนหลุยฝรั่งเศสกับหลุยเซินเจิ้นน่ะหลุยก๊อปปี้ที่ประเทศจีนน่ะ
<chuckles> ค่ะ
ออกมาบางคนดูไม่รู้แต่ว่าคุณภาพอ่ะมันไม่เหมือนกัน
อืม เออ
นะคะ
เราใช้เรารู้เรากินเราก็รู้เหมือนกัน
ใช
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครอยากกินเพื่อลดฝ้ากระจุดด่างดำตอนนี้ต้องรีบซื้อนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะมันก็จะมีแบบช่วงหนึ่งที่คุณแบบเอ้ยหาซื้อไม่ได้เพราะเขาก็ซื้อตุนนะก็กล่องหนึ่งเนี่ย1,990แล้วก็ถ้าซื้อ3กล่องนะคะเหลือเพียง5,500บาทเพราะทุกคนที่เป็นฝ้ากระเนี่ยกินทุกคน
่ ก็ แน่นอน
เนาะอืม
ใครอยากได้นะคะคาเวียน่าทั่วประเทศไทย
จ้ะ ค่ะ
อีกตัวหนึ่งดีกว่า for family ดีกว่าตัวนี้
ค่ะ
family ตัวนี้นะครับพี่บอกว่าใครกินเขาเนี่ยเชื่อไหมว่ากินตั้งแต่เมื่อวันก่อนตอนนี้ยังไม่หยุดมีอารมณ์ทางเพศเลยพี่อะ
เอา กินไปเม็ดหนึ่ง
กินไปคือกินเนี่ยเพื่อบำรุงสุขภาพ
ค่ะ อ่า
คือพี่บอกว่าพี่กินเนี่ยกินทำให้กินเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรง
ค่ะ
ทำงานไม่เหนื่อยเพราะว่าตัวนี้มันมีสมุนไพรจีนแบบมากมายหลายตัวนะ
อืม ค่ะ
ที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยบำรุงไตบำรุงตับบำรุงร่างกายทำให้เลือดลมหมุนเวียนได้ดีแล้วมันจะทำให้เราอ่ะไม่เหนื่อย
จ้ะ อืม
แล้วพี่บอกเลยนะคะว่าหญ้าหนอนเทวดาหรือตัวตังถังเช่าซึ่งอยู่ในตัว Family ตัวเนี้ย
ค่ะ
มันคือหญ้าธรรมชาตินะไม่ใช่หญ้าเลี้ยงนะครับพี่บอกให้
โนค่ะ
คืออะไรก็แล้วแต่ลองสังเกตดูสินะถ้ามัน
อันนี้กิโลละหลายตังค์มากนะคะเป็นล้านที่ทิเบตดังมาก
คือ เป็นล้านค่ะ เป็นล้านค่ะ
ค่ะ
พี่ไม่ได้ใช้แบบตัวตังต่างเช่าที่เลี้ยงในถ้วยแล้วอบด้วยอุณหภูมิต่างๆที่บอกว่ามันคือด้วยดินฟ้าอากาศอะไรต่างๆเนี่ยบนทิเบตพวกนี้มันจะแพง
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
นะคะมันจะกิโลเป็นล้านแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นถังเช่าเลี้ยงเนี่ยมันก็กิโลหนึ่งแบบว่าเป็นหมื่นเป็นแสนหลักแสนแค่นั้นเองแต่ทีนี้ไอ้คุณภาพอะมันไม่เหมือนกันแต่ถ้าถามว่าถังเช่าเหมือนกันไหม
อืม จะเป็นหมื่น เออ ค่ะอะฮะ ค่ะ
มันพูดเหมือนกันแหละว่าตังถังเช่าเหมือนกัน
ค่ะ
ตอนนี้ไอ้ตัวถังเช่าเลี้ยงกับตัวถังเช่าแท้เนี่ยมันก็เหมือนโสมที่ขึ้นตามธรรมชาติกับโสมที่เลี้ยงในฟาร์มอ่ะ
ค่ะ
มันก็คนละแบบกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืมเนาะคุณสมบัติหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ
คือ
เวลาที่เราเอามาใช้แล้วเนี่ย
มันดีต่างกัน
มันจะต่างกันอืม
แล้วก็ตัวนี้พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยครึ่งชั่วโมงมันจะเกิดอารมณ์ทางเพศนะคะแล้วก็แข็งแรงแล้วก็ใหญ่ขึ้นทนทานขึ้น
ค่ะ อืม
คือมันไม่ใช่มีถังเช่าอย่างเดียวนะมันมีมากมายหลายอย่างแล้วก็พี่บอกว่าตัว
ค่ะ
Family ตัวเนี้ยมันจะผลิตขึ้นมาด้วยการคนทำมาเป็นคนมีสมองก็แล้วกัน
อืมค่ะ
คือตัวนี้มันจะขยายหลอดเลือด
ค่ะ
พอขยายหลอดเลือดเสร็จปุ๊บมันจะช่วยลดคอเลสเตอรอล
ค่ะ
พอลดคอเลสเตอรอลเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมันจะทำงานให้ไตทำงานดีพอไตหมุนเวียนได้ดีเสร็จปุ๊บเนี่ยเรื่องเพศเรื่องอะไรต่ออะไรมันจะมาไง
อืม ค่ะอ๋อเข้าไปแก้ไขที่ต้นเหตุ
คือ ใช่
อา
คือถ้าเกิดสมมติว่ากินเราไปกินเคมีบางอย่างนะกินแล้วกระตุ้นให้ใหญ่ได้ก็จริงแต่ว่าไอการกระตุ้นแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราตายคาอกได้นะ
ค่ะ อืมคือมันเหมือน
เออ
ที่ปลายเหตุแล้วก็ไปเร่งเขาอะแต่อันนี้ค่อยๆทีละขั้นตอน1 2 3 4ไง
แต่ว่าคุณเห็นผลระยะคือไอ
อืม
ไอ้จูแข็งเนี่ยครึ่งชั่วโมงรู้เรื่อง
ค่ะอืม
ไอ้จูแข็งนี่ครึ่งชั่วโมงรู้เรื่องค่ะแต่ว่าการบำรุงร่างกายพี่บอกว่าวันรุ่งขึ้นคุณจะรู้เลยโอ้โหทำงานระหว่างวันเนี่ยไม่เหนื่อย
ค่ะ
อาจจะมีตาฉ่ำๆเชื่อมๆมันสูบบัญชานิดเหมือนคนมีอารมณ์ทางเพศอ่ะ
อืม ค่ะ
มันจะเป็นแบบนี้เพราะว่าตัวเนี้ยพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีอารมณ์ทางเพศ 3-5 วันเลยทีเดียวอย่างน้อยนะ
อืม
คือหลายๆคนอย่างเหมือนพี่เนี่ย
ค่ะ
10 วันก็ยังมีอยู่นะพี่อ่ะ
อันนี้แข็งแรงแล้วไง
แข็งแรงมากไง
อืมนะ
แล้วก็เคย15 วันกินทีด้วยเพราะว่าไม่อยากกินเยอะเพราะกินเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้นั่นมันใหญ่ขึ้น
ค่ะ
จริงๆ
<laughs> นะและใช้คู่กับรีเทิร์นน้องชายด้วย
ใช่ใหญ่มากพี่ไม่ได้ใช้ที่เธอน้องชายแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยพอเรากินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
นะคะ อืม ค่ะ
มันจะทำให้ทนทานแข็งแรงแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลได้
ค่ะ
ตัวนี้มันจะเป็นตัวเขาเรียกว่าบำรุงร่างกายนะคะบำรุงร่างกาย
อืม ค่ะ
บำรุงร่างกายแบบอย่างรวดเร็ว30 นาทีเนี่ยไอ้ลมทางเพศมันมาเลย
ค่ะ
แล้วพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมีอะไรมากระตุ้นนิดนึงมาอะไรมีอะไรมันเล้านิดนึงเห็นภาพนิดนึงหรือว่าคุณอยู่ใกล้คนที่คุณรักนิดนึงอ่ะ
อืม ค่ะ
มันจะเยิ้มฉ่ำแฉะไปหมดเลยคุณลองดูได้ตัวนี้มันเป็นแบบนี้
ค่ะ เนาะ
และส่วนความใหญ่เนี่ยพี่บอกกันคุณกินเม็ดเดียวเนี่ยมันใหญ่อยู่แล้วแต่ว่าถ้าใครเอารีเทิร์นน้องชายทาคู่กันไปด้วยนะ
ค่ะ
ทาทุกครั้งที่แข็งตัว
อืม
หรือว่าทุกครั้งที่จะร่วมรักกับภรรยายังไงก็ใหญ่และบอกเลยว่าไม่ใช่ใหญ่แบบนิดเดียวด้วยนะ
อืม ค่ะ
ใหญ่แบบเป้งๆเต็มที่เลยนะ
อา
แล้ววันนี้พี่บอกให้นะระดับประเทศโทรสั่งให้พี่เอาไปให้10 กล่องนะ
โอ้โฮเห็นไหม
ระดับประเทศนะ
ค่ะอืม
สั่งเอาให้พี่นะเอาไปให้10 กล่องนะ
ค่ะ
จริงๆไม่ใช่ให้นะเอาไปขายฮะ10 กล่อง
ค่ะ อืมนะ
พี่บอกเลยนะพี่ไม่ได้พูดเล่นนะขอพี่จริงๆขอให้พี่เอาไปซื้อจริงๆเพราะว่าตอนที่เราแจกไป
ค่ะ
2,000 เม็ดอะพี่เอาแจกหมดเลยนะ
ค่ะ อืม
คือพี่แจกตำรวจทหารนักการเมืองใครก็แล้วแต่พี่แจกหมดเลย
ค่ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บทุกคนบอกอ้วนเมื่อไหร่เอามาเมื่อไหร่เอามา
อืม
แล้วณตอนนี้พี่บอกเลยนะว่า บิ๊กเลยนะระดับประเทศบอกว่าเอามาให้10 กล่องจะไปแจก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 แล้วก็เขารู้เลยว่าพี่เนี่ยไม่ใส่สารอันตรายโดยเด็ดขาด
<chuckles> อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้ Stand Up หรือ Family ทั่วประเทศไทย
ค่ะ
นะคะส่วนคอลลาเจนนะคะในบริษัทหมดแล้วนะคะตัวยาน้ำสตรีเพิ่งมา
จ้ะ อา ค่ะ
แล้วก็เบต้ากูคานอนนะคะสิ้นเดือนนี้หมดโปรโมชั่น
จ้ะ
เบต้ากูแคนเม็ดมาแล้วนะคะทั้งประเทศไทยเลย
อยากดูแลสุขภาพแล้วก็เป็นห่วงคนที่คุณรักนะคะก็ซื้อเบต้ากลูแคนให้กับคนที่คุณรักนั่นเองคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเราทำงานเรามีตังค์แล้วแต่เราไม่ได้มีเวลาไปดูแลท่านเราก็ซื้อเบต้ากลูแคนไปดูแลท่านแทนเนาะ
เมื่อก่อนนี้สมัยก่อนเนี้ยพี่เอาไปให้หมอยงกินตลอดเลย
เห็นไหมล่ะทุกวันนี้
แอบรักเขา
<laughs> อ่ะตอนนี้นะคะสามารถโทรสั่งซื้อได้นะคะที่หมายเลข 02 692 1973-5 นะคะเบอร์มือถือค่ะ 080 554 4416-7 091 301 5301 นะคะแล้วอีกหนึ่งหมายเลขค่ะ 086 722 4813 นั่นเองเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าทำไมผู้ชายถึงต้องเจ้าชู้นะคะเขามีวิธีพูดยังไงด้วยคุณแม่อันนี้มาฝากกัน
เบรกหน้าค่ะ
ค่ะ
Club Love.